ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ ยี่สิบแปด จากตอนที่แล้ว ภายในท้องพระโรง คนของมโหสถ ได้กราบทูลพระราชาว่า เมื่อสักครู่นี้นะ พระองค์ตรัสเองว่า บิดาของข้าพระองค์เป็นชาย จะคลอดลูกได้อย่างไร ก็แล้วโคมงคลของพระองค์ ซึ่งเป็นโคตัวผู้ พระองค์จะทรงให้ชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม ทำคลอดให้มันได้อย่างไรเล่า สิ้นเสียงกราบทูลของบุรุษนั้น ท้าวเธอก็ทรงระลึกถึงปัญหา ที่ทรงผูกไว้เมื่อวันก่อนได้ จึงรับสั่งถามชายผู้นั้นว่า เจ้ามาจากไหน ใครเป็นผู้คิดการย้อนปัญหาเช่นนี้ พอได้สดับว่ามโหสถเท่านั้น พระองค์ก็ทรงพอพระทัย ดำริว่า มโหสถบัณฑิตนี่นะ ช่างคมคายซะจริง ต่อจากนั้นมาไม่นานนัก พระเจ้าวิเทหราช ก็ทรงคิดอุบายขึ้นมาได้อีกข้อหนึ่ง โดยจะทรงทดลองมโหสถ ให้หุงข้าวชนิดพิเศษ ที่มีเงื่อนไขหลายประการ แล้วก็ทรงให้เรียกราชบุรุษมาเข้าเฝ้า รับสั่งให้นำพระบรมราชโองการ ไปประกาศให้ชาวปาจีนยวมัชคามทราบอีกครั้ง ราชบุรุษผู้นั้น น้อมรับพระราชโองการแล้ว ก็รีบนำไปสู่บ้านปาจีนยวมัชคาม ประกาศท่ามกลางชาวบ้านแห่งนั้นว่า ให้หุงข้าวชนิดพิเศษ ที่ถึงพร้อมด้วยองค์แปด อันได้แก่ ไม่ให้หุงด้วยข้าวสารเป็นต้น แล้วก็รีบส่งมาถวาย หากไม่สามารถหุงส่งมาถวายได้ จะถูกปรับสินไหมพันกหาปณะ พวกชาวบ้าน พอได้ฟังพระบรมราชโองการ ที่เต็มไปด้วยเงื่อนไขยืดยาวเห็นปานนั้น ก็พากันส่ายหัวด้วยความมึนงง เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆ โธ่ ข้าวอะไรกัน ทำไมมันถึงได้มีข้อบังคับมากมายขนาดนี้ เอาอย่างไรกันดีล่ะพวกเรา ข้าน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลย ว่าทำไมพระราชาของเราเนี่ย ถึงทรงพระอุตสาหะเหลือเกิน ช่างคิดหาอุบายพิสดาร มาทดลองพวกเราได้ไม่มีจบสิ้น ชายหนุ่มบ่นพึมพำอีกเช่นเคย แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งขัดขึ้นว่า อย่ามัวแต่บ่นไปเลย เรามาคิดหาวิธีการดีกว่า ว่าไงล่ะพวกเรา จะว่าอย่างไร ก็ต้องไปหามโหสถตามเคยน่ะสิ ท่านผู้เฒ่าแนะทางออกที่ดีที่สุด ชายหนุ่มนั้นจึงเปลี่ยนจากเสียงบ่นมาเป็นแย้งแทนว่า อะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องมโหสถ พวกเราน่ะรบกวนมโหสถบ่อยๆ จะเป็นการสมควรหรือ ท่านผู้เฒ่าเริ่มรำคาญเต็มที จึงย้อนถามเขาว่า หรือว่ายังจะมีใครสามารถแก้ปัญหาพิสดารนี้ได้บ้างล่ะ ไหนเจ้าบอกข้าทีเถอะ ชายหนุ่มเมื่อถูกต้อนเข้ามุมเช่นนั้น ก็ทำหน้าเจือนนิ่งเงียบไปในทันที หลังจากหารือกันได้พักใหญ่ ทุกคนจึงมีมติเห็นชอบร่วมกันว่า มโหสถเพียงคนเดียวเท่านั้น จึงจะสามารถแก้ปัญหาพิสดารนี้ได้ และแล้วจึงได้นำปัญหานั้น ไปปรึกษามโหสถอีกเช่นเคย ฝ่ายมโหสถ ครั้นได้รับฟังปัญหาข้อใหม่ของพระราชา ก็เพียงแต่ยิ้มยิ้มและก็กล่าวว่า ท่านทั้งหลาย อย่าได้กังวลไปเลย เรื่องนี้เรื่องเล็ก ไม่ได้ยากเย็นอะไร พุทโธเอ้ย พวกเราถกเถียงกันแทบแย่ แต่พ่อมโหสถว่าเป็นเรื่องเล็ก ท่านผู้เฒ่าอุทานด้วยความโล่งใจ แล้วถามต่อว่า พ่อมโหสถน่ะ จะให้พวกเราทำอย่างไร พ่อจงว่ามาเถอะ ดีละถ้าเช่นนั้น ท่านจงทำตามคำของเราก็แล้วกัน ว่าแล้วมโหสถก็ได้แนะวิธีหุงข้าวที่ถึงพร้อมด้วยองค์แปดประการ โดยแจกแจงทีละข้อทีละข้อตามลำดับ เมื่อทุกคนได้รับฟังวิธีการอันแยบยล ที่คาดไม่ถึงเช่นนั้น ล้วนพากันทึ่งในปัญญาอันชาญฉลาด ของมโหสถ ต่างช่วยกันจดจำ แล้วรับมาปฏิบัติตามทุกขั้นตอน ในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหุงข้าวเปรี้ยว ไปถวายพระราชา ท่านสิริวัฒกะเศรษฐี ได้รับอาสาเป็นแม่งาน ในการจัดสรรกำลังชาวบ้าน มาช่วยกันเตรียมงาน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ชาวบ้านต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หลังจากได้มอบหมายงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนจึงเริ่มต้นทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด บรรยากาศในวันนั้น จึงเป็นไปด้วยความคึกคักและเบิกบาน ชาวบ้านปาจีนยวมัชคาม ได้อาศัยวิธีหุงต้มตามที่มโหสถแนะนำ ในที่สุดก็สามารถช่วยกัน หุงข้าวเปรี้ยวขึ้นมาได้สำเร็จ ตามพระราชประสงค์ ข้าวเปรี้ยวนั้น ได้ถึงพร้อมด้วยองค์แปดประการครบถ้วนบริบูรณ์นั่นคือ ข้อหนึ่ง ในเมื่อไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร ท่านสิริวัฒกะ ก็ให้จัดการหุงด้วยข้าวป่น และปลายข้าว ที่ตำแหลกละเอียดแล้ว จึงไม่ชื่อว่าข้าวสาร ข้อสอง ในเมื่อไม่ให้หุงด้วยน้ำตามปกติ ท่านเศรษฐีก็ใช้ความอุตสาหะแลกมา โดยให้ชาวบ้านจำนวนมาก ไปรวบรวมน้ำค้างมา จนกระทั่งเพียงพอที่จะหุงต้มได้ เพราะน้ำค้างนั้น ไม่ใช่น้ำธรรมดา ข้อสาม ในเมื่อไม่หุงด้วยหม้อข้าว ก็จัดแจงหาภาชนะอื่น โดยเลือกเอากระทะดินที่ปั้นใหม่ มาใช้แทน ข้อสี่ ในเมื่อไม่ให้หุงด้วยเตา ก็ให้ตอกหลักด้วยไม้เนื้อแข็ง ทำเป็นตอสามเส้าแทนเตา ข้อห้า ในเมื่อไม่ให้หุงด้วยไฟปกติ ก็จัดการให้เอาไม้มาสีกันจนเกิดไฟ จึงไม่ใช่ไฟตามปกติ ข้อ หก ในเมื่อไม่ให้หุงด้วยฟืน ท่านเศรษฐีก็ให้เก็บเอาใบไม้และเศษวัสดุอื่นๆเท่าที่พอหาได้ นำมาเป็นเชื้อเพลิงแทนฟืน ข้อ เจ็ด ในเมื่อไม่ให้ผู้ชายหรือผู้หญิงยกมา ก็ขอให้พวกนางกระเทยครึ่งหญิงครึ่งชาย มาช่วยกันยกไป ข้อ แปด เมื่อไม่ให้นำมาตามทาง ท่านเศรษฐีก็กำชับพวกกระเทยเหล่านั้นว่า เมื่อพวกเจ้าเห็นว่าที่ใดเป็นทางคนเดิน ก็จงเลี่ยงเสีย แล้วให้เดินตัดออกนอกทางเท่านั้นนะ พวกกระเทยก็รับคำโดยดี ในที่สุดข้าวเปรี้ยวที่หุงเรียบร้อยแล้ว ก็ถูกพวกนางกระเทยลำเลียงมาถวายพระราชาถึงท้องพระโรงจนได้ ครั้นพระเจ้าวิเทหราชทรงทราบว่า มีหญิงชาวบ้านมาขอเข้าเฝ้า ก็ทรงอนุญาตให้เข้ามาในท้องพระโรงได้ แต่พอเห็นว่าเป็นพวกนางกระเทยทั้งนั้น ก็ทรงแย้มพระสรวลในกิริยากระบิดกระบวนของพวกเธอทั้งหลาย ส่วนว่าท้าวเธอ จะตรัสอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป